สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับพี่น้องพาเฮงสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยของวันศุกร์ที่ 29 มกราคมนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูย้อนหลังนะคะของวันพฤหัสที่ 28 นะคะ ว่าผลเป็นยังไง ฮานอยพิเศษนะคะ ออก 83949 นะคะ 83949 พี่น้องจับให้ 29 09 นะคะ ไม่ถึง 4 ไม่ถึง 4 ไม่ถึง 3 นะ แต่ว่าอยู่ในชุดเด่นนะคะ 839 อยู่นี่เลย นะคะ ในชุดเด่น นะอยู่นี่เลยค่ะ นี่ 839 อยู่นี่นะคะพี่น้องไม่ได้จับให้ ก็หลุดไปนะคะ ส่วนจับให้ก็แค่ 29 ไม่ถึง 39 49 นะยังไงก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นอยพิเศษหลุดนะ ทีนี้ก็มาดูนอยปกตินะคะ นอยปกติปิดที่ออกที่ 02071 นะคะ 02071 พี่น้องให้ไป 72 นะคะ หลุดแต้มอีกนะคะ หลุดไปแต้มอีกนะ ออก 71 นี่ค่ะ 71 อยู่นี่ นะคะ จับหลุดไปอีกนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ลองจับเองได้นะในตาราง ถ้าไม่ชอบที่พี่น้องจับให้นะคะ บางทีพี่น้องก็จับให้ผิดแต่ว่าอยู่ในตาราง มีตลอดนะคะ ในตารางจุดเด่น นะ ทีนี้ก็มาดู นอย VIP นะคะ นอย VIP นอย VIP ออก 43325 นะคะ ไม่มีนะคะ 2 มีแต่ 3 แล้วก็ 5 นะ ไม่มี 2 นะคะ 4 ก็อยู่หลักร้อย นะคะ อันนี้หลุดนะ ส่วน 494 จับให้ก็ไปออกพิเศษหมดเลยนะคะ ออกพิเศษเนี่ยทั้ง 9439 นะคะของ VIP ก็ไปออกพิเศษ นะคะ สลับหมดเลย ถ้ายังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่วันนี้ที่วัน เมื่อวานหลุดไปนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ช่วงนี้ฮานอยจับจุดยากมากๆค่ะ จับจุดยากมากๆ ช่วงนี้ก็ดูกันไปก่อนนะคะ ถ้าไม่อยากติดตามนะคะ ถ้าไม่อยาก ซื้อตามก็ ลองดูไปก่อน เพราะช่วงนี้ลองหลายจับหลายสูตรเลยนะคะ เพราะว่า สูตรมันค่อนข้างยังไม่นิ่งเลยนะคะ อย่างพี่น้องปกตินะคะ เมื่อก่อนเนี่ยสูตรเดิมนะคะ มันก็หลุดมาหลายวันติดติดกัน พอมันหลุดปุ๊บพี่น้องก็เปลี่ยนสูตร พอเปลี่ยนสูตรปุ๊บมันมาเข้าสูตรเดิมนะคะ นี่ พี่น้องลองจดไว้นะคะ สูตรเดิม นี่3ตัวเลย สูตรเดิมมันจะมีเลขแค่5ตัว นี่เลยค่ะ นี่ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ นอยสำหรับนอยพิเศษเนี่ยกลับมาสูตรเข้ามาสูตรเดิมอีก พอนอย VIP ก็เข้ามาสูตรเดิมอีกนะคะ25นี่ค่ะ พอทิ้งไปปุ๊บมันก็มาทันที ก็งงกับมันมากเลยนะคะ งงมากนะ ทีนี้เรามาดูของ วันศุกร์เลยนะคะ อันนี้พี่น้อง จัดให้แบบ ใหม่เลยนะคะ จัดให้แบบใหม่ละกัน เพราะว่า บางทีนะคะ พอพี่น้องให้ไปแล้ว บางทีให้พิเศษไปออก V ให้ V ไปออกพิเศษไปออกปกติบ้างนะคะ คือมันสลับ ทีนี้เอาแบบนี้ดีกว่านะคะ พี่น้องจัดชุดเด่นให้เลยนะคะ ชุดนี้แล้วก็ รวม3นอย นะคะ วัดรวม3นอยเลยนะคะ แล้วก็มีวิ่งให้ด้วยนะ วิ่ง0กับ2นะคะ ชุดเด่นมี 9 4 3 2 5 แล้วก็08นะคะ พี่น้องจับคู่ให้ก็ 3 0 3 5 3 8 0 8 5 4 5 8 5 9 4 0 2 0 2 4 2 5 2 9 นะคะ ชุดเด่นอันนี้3นอยนะคะ พิเศษปกติแล้วก็ VIP นะ ส่วนมีชุดรองนะคะ ชุดรองเป็นกัน7นะคะ ก็จะมี 70 73 75 76 แล้วก็ 78 นะคะ ส่วน 3 ตัวก็มี 5 8 3 0 2 9 8 3 5 9 4 5 2 2 8 แล้วก็ 780 นะลองจับดูได้นะคะในชุดเด่นตาราง ส่วนวิ่งนะคะวิ่ง0แล้วก็2นะคะ ลองสูตรนี้อีก ทีนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้สูตรยังไม่นิ่งเลย พี่น้องก็พยายามจับจุดนะคะ นั่งจับจุดว่า มันจะไปในทิศทางไหนสำหรับ3ฮานอยนี้นะคะ คือบอกได้เลยว่า มันวิ่งสุดๆเลยค่ะ วิ่งมากๆช่วงนี้ ไม่อยู่กับร่องกับรอยเลย แม้กระทั่งสูตรเก่าทิ้งไปก็กลับมานะคะพอเรา กลับมาสูตรเก่ามันก็หลุดไปนะคะ ทีนี้ พี่น้อง ลองจัดแบบนี้ดูนะคะ ลองจัดแบบนี้ดูนะ ลองจัดตามแบบนี้ดูนะคะ ว่าผลจะเป็นยังไงเนาะยังไงถ้ายังไม่อยากซื้อตามก็ ดูกันไปก่อนนะคะ วิเคราะห์กันไปก่อนเนาะ นะคะ หรืออยากจะลองวิ่งนะคะ ก็วิ่ง0แล้วก็2นะคะ ส่วนเด่นนะคะ เด่นก็จะอยู่ที่3กับ5นะคะ3กับ5นะ นี่ค่ะ ลองดูนะคะ สูตรนี้ว่าจะเป็นยังไง แต่ว่าพี่น้องลองทำสูตรนี้ย้อนหลังนะคะ ลองย้อนหลังดู วัน ก็10 กว่าวันนะคะ มันก็ถือว่า โอเคนะคะสำหรับ3นอย พี่น้องก็เลยจับจุดแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้พี่น้องลองทำย้อนหลังไปนะคะ3นอยประมาณ15 วันนะคะ ก็ถือว่า ดีทีเดียว ก็เลยลองสูตรนี้นะคะ ส่วนผลจะเป็นยังไงเรามารอลุ้นรอติดตามดูนะคะ หลังผลออกนะคะ ของวันที่ 29 มกราคมนะ โอเค ถ้ายังไงก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจพี่น้องพาเฮงด้วยนะคะ ขอกำลังใจด้วยนะ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหมบางทีมันก็ท้อนะคะ แต่ก็พยายามให้มากที่สุดนะคะ พยายามให้มากที่สุดว่า เราต้องทำได้ เราต้องชนะมัน คือต้องการชนะมันให้ได้อะค่ะ คือเอาง่ายๆเลย คือพี่น้องอยากชนะมันนะคะ อยากชนะจริงๆเลย ก็เลย ต้อง จัดการแบบว่าต้องเคร่งเครียดกับมันหน่อยนะคะ คือไม่อยากยอมแพ้นะคะ โอเค อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะคะ พี่น้องพาเฮงอยู่ด้วยกันไปตลอดนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ